เอาสบายดีพี่น้อง พบกับช่องบ่าวนํคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผม บ่าวนํสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเส้นทางระหว่างเซงแขวงเซกองไปหาอัตตปือเนาะพี่น้องนะ เส้นทางนี้เป็นเส้นหลักเส้นทางหลักหนึ่งของแขวงเซกองเนาะพี่น้องที่ว่าเฮ็ดคอนกรีตใหม่เนาะ เซกองเป็นอีกแขวงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ว่า ปกคลุมไปด้วยภูผา ภูเขาเนาะพี่น้อง จุดข้ามห้วย ซึ่งแต่เซกองไปหาอัตตปือนี่แม่นเจ็ดสิบ เก้ากิโลเมตรพี่น้อง เจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรเนาะ ออกมาวิด ตัวตัวเมืองแล้วเนาะพี่น้อง ເສັ້ນທາງທາງໜ້ານີ້ແມ່ນເສັ້นทางไปอัตตะปือเนาะ นี่เป็นบ้านโม ชื่อบ้านบ้านโมเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบ้านที่ว่าติดอยู่กับเทศบาลของแขวง นี่ก็เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งเนาะที่ว่าหาแหล่งท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง น้ำตกตาดตาแฝดเนาะพี่น้อง เป็นชายแดนระหว่างแขวงเซกองอัตตะปือ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของแขวงเซกองเนาะพี่น้อง ภูที่เราเห็นเห็นแม่นภูที่ว่าติดกับแขวงจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นภูเขาเรียบยาว ตอนนี้บ่าวนํก็ออกมาจากตัวเมืองของแขวงประมาณสามกิโลพี่น้อง ถ้าว่าเราเดินทางไปแขวงอัตตะปือก็สิได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นสายห้วย สายห้วย ห้วยห้วยวีเนาะพี่น้องเนาะ ห้วยวีตกในน้ำเซกอง แถวเลียบทางป่าไม้บ้านเรือนมีแต่หลังงามๆเนาะพี่น้อง แต่หลังใหญ่ๆโตๆเนาะ ตามเลียบเส้นทาง มีห้างขายเครื่องตามเลียบเส้นทางเรือนหลังหยังน่าจะเป็นเรือนเศรษฐีเนาะพี่น้องหลังบักใหญ่ ตามเรียบเส้นทางเนาะ เรือนซาน ก็มีแต่หลังใหญ่เนาะ กำลังก่อสร้างมี เส้นทาง สายใต้ คือว่า ไปจุดจุดสำหรับ สปป.ลาวแม่นไปสุดอยู่แขวงอัตตปือเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากอัตตปือก็แม่นถือว่าติดกับ เวียดนามเนาะ สสเวียดนาม ที่เราแนมเห็นทางหน้าแม่นประตูโขงเนาะพี่น้องเนาะ ประตูโขง เข้าตัวเมืองของเมืองละมามแขวงเซกอง เป็นประตูโขง เป็นบ้านปักโทน เป็นบ้านอยู่ในเทศบาลของ แขวง รอลิน บ้านปักโทนนี่เป็นอีกบ้านหนึ่งพี่น้องที่นอนอยู่ในเทศบาลของแขวง แปะกับน้ำเซกองเนาะ ดินทรายเพิ่นเอาขึ้นมาแต่เซเนาะ ຖ້າເຮົาเดินทางแต่นี้ไปจุดที่บ่าวนํ้าอยู่นี่ไปหาแขวงอัตตะปือก็สิถึงอยู่ประมาณหกสิบกว่ากิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะใช้เวลาในการเดินทางไปอัตตะปือก็สิประมาณอยู่หนึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าจะเดินทางไปแขวงอัตตะปือก็มีมีมีเส้นเดียวนี่พี่น้องเส้นทางหลวงของแห่งชาติก็มีเส้นเดียวเนาะขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ่าวนํ้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี